ทำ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 อ้าวทำทำทำอ้าวมองไม่เห็น
Clap.
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะ วันนี้นะคะต่ายจะเปิดรายการใหม่นะคะ ก็คือกับต่าย Unbox อี พี หนึ่งนะคะ เราเปิดรายการใหม่นะคะ กับสถานการณ์อย่างนี้นะคะ ก็คือเนื่องจากที่ต่ายเพิ่งกลับมาจากหัวหินนะคะ เพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆเลย แต่ว่าต่ายไปก็ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ใส่แมสเวลาไปตลาดไปห้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ดูแลตัวเองแล้วก็พยายามที่จะไม่เดินใกล้คนอื่นนะคะ ก็มั่นใจว่าเราดูแลตัวเองได้ดีที่สุดนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ไปเที่ยวช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละ มันไม่ค่อยมีสถานที่ท่องเที่ยวเปิดนะคะ แล้วก็มันก็จะมีแต่ห้างเท่านั้นนะคะ ก็เลยไปช็อปที่ห้าง วันนี้นะคะต่ายก็เลยจะมาเปิดกล่องนะคะ unbox นะคะว่าที่ต่ายซื้อมามีอะไรบ้างไปดูกัน ถุงแรกนะคะที่เราจะเปิดกันนะคะ ก็คือจะเป็น Descendants of Superhero นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ของ Superhero ต่างๆ ทุกแบรนด์เลย คือไม่ว่าจะต่างค่ายอย่าง ดี ซี Marvel หรืออะไรที่เป็น Superhero Transformer อะไรต่างๆนานาก็จะอยู่ในแบรนด์นี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อพวกนั้นมานะ เราซื้อเป็นตัวนี้หัวเหลืองๆอันนี้นะคะจะเป็น The Simpsons นะคะ ถ้าใครได้ดูก็คือจะเป็นครอบครัวตัวเหลืองนะคะหัวแหลมๆนะคะ นี่ นี่นะคะ The Simpsons ที่ซื้อตัวนี้มาเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเคสตรงกับเคส คือแบบลายเคสเลย แล้วก็เลยซื้ออันนี้มานะคะ ให้ให้เหมือนกับเคสนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ดูด้วย เทเดน ที่ชอบนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อแขนสั้นก็จริงแต่ว่ามันมีฮูดให้นะคะ ซึ่งเราสามารถใส่อย่างนี้แล้วก็ถ่ายรูปได้ นี่ คือสวยมากแล้วก็เหมาะกับเคสนะคะ ดูดิ เราจะไม่บอกราคานะคะ ว่าเราซื้อมาเท่าไหร่ เอาเป็นว่าให้ทุกคนไปทายเอาเองแล้วกันว่าเสื้อตัวนี้จะอยู่ที่ราคาที่เท่าไหร่นะคะ เรามาดูของต่อไปกันดีกว่า เสื้อตัวที่สองของเรานะคะ จะเป็นแบรนด์เดียวกันนะคะ อันนี้คือของ Marvel ก็จะเป็นโลโก้ Marvel นะคะ ตรงนี้ นี่โลโก้ Marvel แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังก็คือมาเวลเหมือนกันนะจ๊ะ เป็นไงล่ะ คือตอนที่อยู่ร้านเนี่ยก็ไปถามเขาว่า มีไซส์ใหญ่กว่านี้ไหม เพราะว่ามันมีแต่ไซส์ L ทั้งนั้นเลย แล้วเราก็กลัวว่าเราอะใส่ไม่ได้อยู่แล้วแน่นอน ก็เลยถามเขาว่ามีประมาณ เอ็กซ์ แอล ไหมคะ เขาบอกว่ามี เอ็กซ์ แอล นะคะ แต่ว่าเป็นลายนี้ ตอนแรกเราเลือกสีดำ เป็นเสื้อดำทั้งทั้งเสื้อเลยนะคะ ทั้งตัวเลย ก็เลยได้เป็นลายนี้มา ก็สวยดี นะ เดี๋ยวนี้ต้องหัดใส่เสื้อแบรนด์แหละ อันนี้ก็แบรนด์นะคะ อันนี้ก็แบรนด์ แล้วเราก็มีอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะที่เป็นแบรนด์เดี๋ยวไปดูกัน เสื้อตัวนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักแบรนด์อย่างดีนะจ๊ะ แต่เราแต่เราแค่ไม่รู้ว่ามันจะออกเสียงถูกหรือผิด เพราะมันคือแบรนด์ของ Adidas Adidas หรือ Adidas Adidas เนาะ Adidas เนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเสื้อเหมือนกัน จะออกเป็นคล้ายๆเสื้อวิ่งเสื้อออกกำลังกาย เป็นแบบเสื้อคล้ายๆเสื้อกันหนาวได้นะเนี่ย คือความชอบคือตรงนี้นะคะ มันจะเป็นปกตั้ง เวลาเราใส่จะเป็นตั้งอย่างนี้ แต่ว่าเราแค่ไม่มีคอแค่นั้นเอง สวย ถ้าใส่โลโก้นี่นะคะ เป็นโลโก้ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เราต้องซื้อของแบรนด์มาใส่ ก็ต้องหัดใส่ของแบรนด์นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว มาใส่ของแบรนด์แบบตอนโตขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะคัน ก็เลยใส่ตอนนี้ไว้ก่อนนะเป็นไง อันนี้ก็ ไปเดาราคากันเอาเองเนาะว่าของแบรนด์แต่ละอันมันคือเท่าไหร่ แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะเปลี่ยนเสื้อตัวนี้เพื่อจะต้อนรับสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเป็นแบรนด์เดียวกันกับ Adidas นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันคืออะไร อันนี้คือเป็นปกคอเห็นปะเวลาใส่มันจะตั้งตั้งหน่อย แต่คือมันติดกับคางเพราะว่าเราแค่ไม่มีคอแค่นั้นแหละ กับตัวเองแป๊บ สิ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่ต่ายจะ ต้อนรับมันอย่างดีนะคะ เพราะเป็นแบรนด์เดียวกันกับ Adidas นะคะ ก็คือแทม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  กล่องอย่างนี้มาคือรู้เลยว่ามันคืออะไร แทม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 อ้าวแทมแทมแทมอ้าวมองไม่เห็นตะเดน ตะเดน โอ้ my god นี่นะคะ มันก็คือรองเท้า ซึ่งสวยมาก จะเป็น Stan Smith นะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ก็มั่วๆเอา จะเป็นแบบว่า คือตอนแรกอะ เอาสีนี้สีขาวใช่ป่ะ แต่ว่ามันจะไม่มีขอบข้างหลังจะไม่เป็นไม่ใช่สีนี้ คือมันจะขาวล้วนเลย แต่เขาบอกว่ามันไม่มีไซส์เรา เราก็เลยอะลองดูอันนี้ก็ได้ ก็คือสวยมากนะคะทรง ตอนแรกจะดูอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นสีๆเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าเวลาเราใส่แล้วอะหัวข้างบนตรงเนี้ยมันจะดูเล็กกว่า เราก็น่าจะเหมาะกับแบบนี้นะคะ ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ ใครทายถูกก็ยินดีด้วย ใครทายผิดก็ทายใหม่เล่นๆได้นะคะ คือตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะซื้ออันนี้มานะคะ ตอนแรกคิดว่าจะซื้อเป็นแบบรองเท้าที่จะวิ่ง แต่ลืมไปว่าของ Adidas เนี่ยต่ายเคยซื้อมาแล้ว ก็เลยเออเอานี้ดีกว่า เพราะว่ามันยังไม่มีแบบ Adidas แบบนี้นะคะ ก็เลยซื้อแบบนี้มา จริงๆของ Adidas เนี่ยชอบมาก ทั้งกระเป๋าทั้งอะไรที่เขาออกแบบมาทั้งหมดนะคะ จะเป็นยี่ห้อที่ชอบมาก ของเกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่าอะไร ออกกำลังกายพวกอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะคะ ไนกี้ทุกคนก็รู้จักแต่ว่าด้วยส่วนตัวเนี่ย การออกแบบของ Adidas คือเราชอบมากนะคะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะคะ ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการ unbox นะคะ อี พี หนึ่งของเราเริ่มแล้ว เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่า อี พี สอง จะมาเมื่อไหร่ แต่ก็คิดว่าน่าจะอีกสักพักหนึ่ง เพราะว่าดูจากการที่ซื้อของใน อี พี นี้แล้วก็น่าจะต้องเก็บเงินอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า อี พี สอง จะมาเมื่อไหร่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย